สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับ Sai Eeuu Cooking in Germany สำหรับเพื่อนคนไทยที่อยู่ในประเทศเยอรมัน ในบางครั้งเราก็เบื่อที่จะทำอาหารทานเองที่บ้าน จะออกไปทานที่ร้านอาหารก็มีค่าใช้จ่ายสูงพอสมควร วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำอาหารจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่ดูจะเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดแต่มาจัดจานให้ดูสวยงามและอร่อยขึ้น เจ้ากล่องนี้เป็นปลา herring ในซอสครีม เราจะมาจัดจานเป็นอาหารจานหนึ่งซึ่งเป็นอาหารเก่าแก่ของชาวเยอรมันเลย ปลา herring ในซอสครีมแบบนี้ ชาวเยอรมันจะนิยมทานกับมันฝรั่งต้มเกลือ วิธีการง่ายสุดๆก็คือเอาน้ำร้อนตั้งไฟให้เดือด ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็ใส่มันฝรั่งที่ปอกเปลือกแล้วลงไปต้ม ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ระหว่างรอมันฝรั่งสุกเราก็มาจัดการกับปลา herring ของเรา ปลา herring กระปุกนี้ราคาประมาณ สอง ยูโรกว่าๆ ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะประมาณ หนึ่งร้อย บาทนิดๆ ชิ้นปลาที่อยู่ในซอสครีมเขาจะมาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ กระปุกหนึ่งจะมีประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้น ให้เราตัดเขาก่อนเป็นชิ้นพอคำ ปลา herring ในซอสครีมแบบนี้ใครจะทานกับมันฝรั่งเลยก็ได้ หรือเราจะเพิ่มคุณค่าทางอาหารโดยการเพิ่มแอปเปิลเขียวที่ปอกเปลือกแล้วสับแบบนี้ แล้วก็ทานกับแตงกวาดอง อาจจะผสมน้ำแตงกวาดองลงไปในซอสครีมด้วยก็ได้ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เพิ่มหอมแดงซอยอีกนิดนึง แค่นี้ก็ได้แล้วส่วนผสมของปลา herring ในซอสครีม ปลา herring กระปุกนี้สามารถเสิร์ฟได้สองที่ มันฝรั่งต้มเกลือของเราสุกแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย สำหรับคนไทยเราที่ไม่ชินกับการทานมันฝรั่งต้มเกลือ ก็อาจจะทานกับขนมปังปิ้ง หรือขนมปังบาเก็ตก็อร่อยได้เหมือนกัน พบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ